บ้านและสวนทีวีสัปดาห์นี้นะครับโบจะพาไปดูบ้านหลังสุดท้ายของซีรีส์ ASEAN HOME TOUR นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กลางธรรมชาตินะครับ และเขาก็อยู่อย่างสบายจากการออกแบบที่เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้น แบบประเทศแถบอาเซียนนี่แหละครับ
เราพามาพบกับสวนที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็เป็นสวนสไตล์แบบหวานๆ แบบ English Cottage พอเข้ามาโซนนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าเราถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูแบบดูสดชื่น ไม่ใช่แค่มีสีของดอกไม้เนาะแต่ว่าดูมีความแบบมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วย
ช่วงบ้านสวย Living ASEAN ครับ ร่วมกับบ้านและสวนทีวี จะพาคุณผู้ชมไปเยือนบ้านสวย เก้า หลังในภูมิภาคอาเซียนกันนะครับ กับแคมเปญ ASEAN Home Tour สนับสนุนโดย Daikin ที่จะพาทุกคนนะครับ ไปชมบ้านสวยหลากสไตล์ทั้งในไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ซึ่งออกแบบให้อยู่สบาย ตอบโจทย์สภาพภูมิอากาศแบบ tropical ในภูมิภาคแบบบ้านเรากันครับ แถวนี้ต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางเขาสวยเหมือนกันเนาะบรรยากาศดีแล้วก็โอบล้อมไปด้วยภูเขาด้วยอะโซนเนี้ย
ใช่เป็นโครงการที่ร่มรื่นสุดๆไปเลย
แต่ถ้าเกิดวันไหนแล้วมีปาร์ตี้ตรงเนี้ยทุกคนก็เห็นเราปาร์ตี้หมดเลยเนาะมันเป็นแบบกระจกแบบทั้งหลังเลยอะแถวนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศมันดีมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ด้วยความที่มันเป็นเขาใหญ่แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบปลายฝนแล้วด้วยนะพี่ก้อเนาะ
ครับ อากาศเย็นๆเลยครับผม
ใช่ฮะดีมากซึ่งตอนนี้เรามาถึงแล้วใช่ไหมพี่ก้อ
หลังนี้เลยครับ
นี่คุณผู้ชมครับเรามาถึงกันแล้วนะครับและนี่ก็คือ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับของ ASEAN Home Tour ของเรานะครับตอนนี้เราพาคุณผู้ชมไปอยู่ที่เขาใหญ่
ใช่ครับ
ให้ดูบรรยากาศของความเป็นอาเซียนไปเลยนะครับร้อนชื้นและบรรยากาศแบบเขาใหญ่แบบนี้ซึ่งแน่นอนวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ก้อนะครับบรรณาธิการจาก Living ASEAN สวัสดีครับพี่ก้อครับ
สวัสดีครับ
พี่ก้อเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงครับ
เป็นโครงการบ้านพักอาศัยหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นมาจากที่ดินเปล่าๆ
ครับ
เอกลักษณ์ของโครงการนี้เนี่ยที่ดินเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเนินเขาครับเหมือนกับลักษณะของเขาใหญ่นั่นแหละ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยบ้านหลังนี้เนี่ยก็เลยใช้เอกลักษณ์ข้อดีของบริบทที่เป็นเนินเขาเนี่ยชูให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านโดยที่ไม่ลบความเป็นบริบทดั้งเดิมในเชิงที่ตั้งไป
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็รับเอาสภาพอากาศเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านครับ
อืม
ที่แรกเนี่ยคือเจ้าของเขาต้องการบ้านเหมือนกับเป็น vacation house ก่อนบ้านตากอากาศ แต่ระยะยาวเนี่ยเขาจะเป็นบ้านเพื่อ Retirement นะครับก็เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะฮะเขาบอกว่าแปลงนี้มันสวยเพราะว่าเออมันอยู่แปลงมุมนะฮะแล้วก็มี slope คือการที่มันเป็นเป็น cliff อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็น slope นะแล้วเราเอาบ้านมาวาง สิ่งที่ได้คือเราได้ชั้นล่างมาฟรีไว้เหมือนเหมือนใต้ถุนแบบบ้านอาต่างจังหวัดอย่างเงี้ย feeling บ้านเขาใหญ่ผมนึกถึงเวลาเราแบบไปดูสัตว์ตอนเด็กๆหอดูสัตว์เดินได้รอบ ก็เลยทำรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยมันมี deck ได้รอบก็ดีเนาะเหมือนก็เรา access เข้าทางบ้านไหนก็ได้ ออกจากบ้านตรงไหนก็ได้ ผมอยากให้มัน feeling คือบ้านไม่อยากให้มันมีทางเข้าทางออก เหมือนกับ sequence บ้านนั้นมีทางเข้าทางออกหลังบ้านหน้าบ้าน อยากละลายตรงนั้นนะผมอยากรู้สึกว่าอยู่ในบ้านเนี่ยมุมไหนมันได้ feeling คล้ายๆกัน ก็เลยทำเลยเอาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละครับ
มีกี่ห้องนอนอ่ะพี่ก้อข้างในเนี่ย
มีห้องนอนหลักทั้งหมดหนึ่งห้องนอนของเจ้าของบ้านเพราะว่าอยู่กันแค่สองคนอยู่แล้วก็อยู่กับสุนัขสองตัว
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็มีห้องนอนแขกเล็กๆเผื่อเพื่อนมาเยี่ยมห้องหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับผม
ซึ่งทุกๆห้องก็เป็นแนวคิดว่าจะได้รับประโยชน์จากธรรมชาติทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ซึ่งดูแล้วเป็นบ้านตากอากาศที่ไซส์กำลังดีนะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในบ้านกันดีกว่าครับ
คือในแง่ของ interior ครับความที่เรามีบริบท surrounding รอบๆเนี่ยค่อนข้างดี ฉะนั้นจะสังเกตว่าใน interior เนี่ยกำแพงที่เป็นกำแพงที่มันน้อยมาก เราเราก็จะอาศัยพวกกระจกรอบอาคารเนี่ยครับเป็นตัวนำวิวเข้ามาในบ้านนะฮะที่เราเห็นว่ากำแพงเนี่ยก็จะมีแค่เฉพาะในตำแหน่งที่จำเป็น เช่นกั้นห้องครัวกั้นห้องนอนนะฮะแต่ตอนนี้คือเราอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เจ้าของบ้านเราใช้ชีวิตอยู่ในประจำวันเยอะมากนะครับทั้งทานอาหารนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน แล้วก็ด้วยความที่เจ้าของบ้านเป็นคนดูแลบ้านเองนะฮะ sequence ของการดูแลบ้านจากทางเข้าจนถึงห้องนอนเนี่ยง่ายมาก ก็จะเรียงจาก foyer ต้อนรับ เข้าห้องครัว ทานอาหารนั่งเล่นเข้าห้องนอน มันจะเป็น route แบบ แบบทางเดียว วิธีนี้ก็มันทำให้การจัดการพื้นที่แล้วก็ lean ในสิ่งที่ไม่จำเป็นในบ้าน interior ออก
โห เข้ามาด้านในนี่คือโปร่งมากอย่างที่ก้อบอกเพราะด้านนอกเราจะมองไม่เห็นตัวบ้านเลยนะครับผม
ครับ
ทีนี้เราได้เห็นความโปร่งและฝั่งซ้ายนี่จะเป็นครัว ฝั่งขวานี่ก็มี courtyard อยู่ด้วย
ใช่ซ่อนอยู่ข้างในบ้าน
ให้ก้อเล่าถึงการออกแบบในตัวบ้านหน่อยดีกว่า โซนนี้ฮะ
ครับ เหมือนกับที่เราเห็นจากหน้าบ้านนะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยที่เราเดินผ่านกันตรงนี้นะครับพี่โบก็คือเป็นส่วนของห้อง
ครับ
service แล้วก็ห้องนอนแขก
ครับ ฝั่งนี้เลย
ใช่มันก็คือสอดคล้องกับบุคลิกของหน้าบ้านที่มันค่อนข้างจะทึมๆขรึมๆหน่อยคือไม่จำเป็นจะต้องโชว์มากก็เลยซ่อนห้อง service ไว้ข้างหน้าบ้านได้เลยท
ครับผม
ีนี้เราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยสถาปนิกก็ได้ซ่อนกล่องกระจกอันนี้ไว้เป็นขอดตรงกลางเนาะเพื่อที่จะนำธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่ในใจกลางของบ้านที่ค่อนข้างจะหนานิดนึงแล้วก็พอไหลมาตรงนี้ก็เป็นส่วนของครัวที่ก็มีกระจกเนี่ยทะลุออกไปทางนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
ก็เหมือนโปร่งโล่งเข้าหากันอย่างนี้ครับ
ก็คือจริงๆทั้งแสงทั้งลมเนี่ยสามารถไหลเวียนผ่านในตัวบ้านหลังนี้ได้อย่างสะดวกสบายมากๆ
ครับ
แล้ววันนี้โชคดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศเขาใหญ่เนี่ยมันต้องมาในช่วงฝนแบบนี้ถึงจะสวยเนาะ เราจะได้เห็นการออกแบบรางน้ำของเขาเนี่ยเขามีการเจาะรูให้แบบมันเหมือนเป็นฝนธรรมชาติลงมาแบบนี้เลยนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะ
เป็นแนวคิดของสถาปนิกเลยครับเขาอยากให้ องค์ประกอบของธรรมชาติเนี่ยมันเข้าสู่ภายในตัวบ้านอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเขาใหญ่ที่ก็จะมีฝนตกบ่อยๆเนาะสามารถตกเข้ามาภายในบ้านได้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สร้างเอฟเฟกต์ของฝนด้วยตัว gutter หรือว่ารางน้ำที่เป็นเจาะรูแบบนี้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลำเลียงน้ำผ่านรางน้ำเหมือนปกติที่เราเห็นโดยทั่วไปครับเป็นทึบๆไปสู่สักที่หนึ่งเนาะ
ครับ อืม
แบบนั้นเนี่ยสถาปนิกก็จะบอกว่าอาจจะมีใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยไปติดอยู่ข้างในนั้น แล้วก็ต้องคอยทำความสะอาด
อืมครับ
maintenance อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราปล่อยแบบนี้เลยเนี่ยก็ปล่อยให้มันตกเป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ
เป็นแนวคิดที่เหมือนกับสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมจริงๆ
โอ้โห นี่คือได้เห็นการทำงานแบบเต็มๆแล้วนะพี่ก้อนเนาะ
เส้นสายของน้ำไหลลงมาเป็นสุนทรีแบบหนึ่งครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวหลังคาของเขาอะที่มันยื่นออกมาเนี่ยเขาทำเป็นกระจกด้วย
ใช่ครับ
เราก็เลยได้เห็นการไหลของน้ำก่อนที่จะมาลงรางน้ำลงมาเป็นสายฝนลงมาแบบ กลายเป็นอีกหนึ่งวิวจากในบ้าน
ใช่ครับ
ซึ่งไอ้ตัวรางน้ำแบบนี้จะอยู่รอบบ้านด้วยใช่ไหมพี่ก้อ
อยู่รอบบ้านเลยครับ พอเขาตั้งใจให้ฝนมันตกเข้ามาในใจกลางบ้านได้เนี่ยข้างล่างมันก็ต้องการการออกแบบเดรน
ครับ อืม
ระบบลำเลียงน้ำออกจากบ้านที่ดีนะครับก็คือ
ครับผม
ถ้าเรามองทะลุไอ้ตัวกรวดตัวนี้ลงไปเนี่ย กรวดตรงนี้มันเป็นเพียงแค่หินที่วางอยู่บนตะแกรงเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ ข้างล่างโปร่ง
ใช่ ก็จะโปร่งลงไปเหมือนกับต้นไม้ต้นเนี้ย มันก็อยู่ข้างล่างนั้นเป็นดินจริงๆ
ครับ
ก็คือต้นไม้ก็ปลูกขึ้นมาบนดินจริงๆ แต่ว่าเขาต้องการให้ก็เหมือนกับว่าเราอยู่บนชั้นระดับเดียวกับถนนแต่ถ้าเรามองออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเนินลงไปนะครับเขาก็อยากให้ตรงนี้รู้สึกว่าใกล้เคียงกับระดับพื้นดินจริงๆเหมือนรู้สึกว่าอยู่บนพื้นดินนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับนี่คือบรรยากาศของเขาใหญ่จริงๆคุณผู้ชมครับ
ครับ
มี pocket เป็นสวนกลางบ้าน ซึ่งเขาจะทำเป็นพื้นที่ใช้สอยก็ได้
อืมใช่ครับ
แต่เขาก็ทำเป็นพื้นที่ให้มันแบบเป็นกึ่ง semi outdoor ออกไป เห็นธรรมชาติ เห็นต้นไม้ ซึ่งน่ารักมากครับ
Element ที่เป็นตัวของพวกรางน้ำก็คืออยู่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยผมชอบปรากฏการณ์ที่น้ำไหลจากชายคาลงพื้นนี่ฮะใช่ พอมาทำที่เขาใหญ่เนี่ยก็อยากให้มันเกิดปรากฏการณ์นั้นเหมือนกันพอน้ำจากหลังคาเนี่ยพอมันไหลลงเนี่ยมันอาจจะ ไปกระทบกับพื้นข้างล่างค่อนข้างเยอะเราก็เลยทำ detail ที่มันอาจจะช่วยชะลอน้ำมันเป็นเหมือนฝักบัวครับผม
ใน shower
ใช่เป็นเหมือน rain shower ก็ทำเป็นเหมือน gutter นี่แหละแต่เป็น gutter ที่เจาะรูพอฝนตกลงมาเนี่ยมันจะทำให้
มีม่านน้ำน่ารัก
น้ำเนี่ยลง gutter แล้วจะไหลออกมาเป็นเส้นตัวนี้ก็จะ create ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในของตัวบ้านด้วยแล้วพอบ้านมันเป็นสี่เหลี่ยมมากๆเนี่ยไม่อยากให้บ้านมันดูทึบตรงกลางเราก็เลยคว้านตรงกลางออกแล้วก็ทำเป็นพื้นที่สีเขียวพอเข้ามาในบ้านเนี่ยมันจะเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่เป็นต้นประธานเนี่ย pop up ขึ้นมาจากตัวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ ventilation เรื่องของแดดเนี่ยพอมานั่งใน living หรือใช้งานพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของแสงหรือคุณภาพของของลมเนี่ยค่อนข้างที่จะดี
โห น่าอยู่มากๆ มีความโปร่งมากๆ
ครับผม
เพราะกระจกรอบด้านนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่แล้ว
ให้พี่ก้อนได้เล่าให้เราฟังหน่อยดีกว่าครับ กับการออกแบบในส่วนของพื้นที่โถงตรงนี้ฮะ
เราเดินกันมาถึงจุดที่เป็นหัวใจของบ้าน หรือว่าพื้นที่ใช้สอยหลักของบ้านแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือส่วนของห้องนั่งเล่นหลักที่เป็น Open Plan แบบที่พี่โบบอกเลยเมื่อกี้
ครับ
ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนรับประทานอาหารที่เชื่อมต่อมากับส่วนนั่งเล่นตรงนี้เลยนะครับ พอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า โครงสร้างหลักของบ้านเนี่ยเป็นเหล็ก
เออมันเป็นโครงสร้างเหล็กหมดเลยจริงๆนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับ โครงสร้างเหล็กเนี่ยข้อแรกเลยก็คือประกอบได้เนียบ
ครับ
สามารถผลิตสำเร็จที่โรงงาน แล้วก็ทำเป็นโมดูลนะครับ แล้วก็ยกมาประกอบที่หน้างานได้อย่างรวดเร็ว
สะดวกในการติดตั้ง
สะดวกการติดตั้งก็คือลดภาระในการตรวจสอบหน้างาน
ครับ
หรือว่าต้องมากังวลกับความไม่เนียบของโครงสร้างปูนต่างๆนี่ก็เป็นข้อดีของการใช้โครงสร้างเหล็กในเขาใหญ่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะเห็นว่าสถาปนิกก็
อืม
ยินยอมหรือว่าอนุญาตที่จะปล่อยให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันได้โชว์เส้นสายของตัวมันเอง
ครับ
เพราะว่ามันเนียบมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีบ้างที่เราได้ใช้ไม้เนี่ยกรุเข้าไปตามคานต่างๆพวกนี้นะครับใช่
นี่ไง เราจะเห็นไม้เขาแปะเข้าไปอีกทีไม่ให้มันดูแข็งจนเกินไปนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่แล้วก็คือสร้างความอบอุ่นให้กับโครงสร้าง
ตรงนี้คือชิลมากยิ่งในวันที่ฝนตกขออนุญาตลองมานั่งตรงนี้หน่อยนะครับพี่ก้อน
ชิวๆเลยครับ
ชิลจริง ก็คือที่นี่เนี่ยผมรู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจะน้อยชิ้นเน้นความโปร่งนะพี่ก้อนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตั้งแต่โซนทานข้าวแล้วเนี่ยตรงนั้นจะเป็นพื้นไม้พอมาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นกระเบื้องแล้ว
อืม
เรื่องของวัสดุต่างๆผมว่าเป็นวัสดุที่เขาเลือกมาที่มันแบบเท่ๆแล้วก็จัดวางไม่ต้องเยอะ
ใช่ครับ
สบายๆนะพี่ก้อนเนาะ
พื้นฐานก็คงจะเป็นพื้นกระเบื้องสีเทาแบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
ทำความสะอาดง่าย เพราะว่าเจ้าของบ้านก็เลี้ยงสุนัขด้วยสองตัว
อืม อืม
แล้วก็ใช้พื้นไม้ที่เป็นไม้สักของไทยเราเนี่ยเลยนะครับ แล้วก็โชว์ทำสีธรรมชาติ
ครับ
ให้มันดูรู้สึกอบอุ่นเชื่อมโยงกับเขาใหญ่นะครับ การใช้ไม้เนี่ยก็จะไปถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือว่าผนัง แล้วก็คานเนี่ยก็จะใช้วีเนียร์ลายไม้สีเดียวกันให้เชื่อมโยงกับพื้นไม้ครับ
ครับผม อืมเพิ่มความอบอุ่นเนาะแต่ว่าทุกอย่างพอมันเป็นโครงเหล็กต่างๆเนี่ยมันจะดูเป็นเฟรมกรอบสีดำแบบทุกๆมุมที่เรามองเลยอะฮะ
อืมใช่ครับ ก็คือเป็นอีกแนวความคิดหนึ่งเหมือนกันที่พอเราอยู่ข้างในนี้เนี่ยโดยเฉพาะนั่งอยู่พื้นที่ตรงนี้เนาะเขาอยากให้รู้สึกว่าผนังทึบอะน้อย
ครับ อืม
มีผนังทึบเฉพาะส่วนที่จำเป็น เช่นห้องครัว
ครับ
หรือว่าห้องนอนตรงนี้ที่เหลือจะเป็นผนังที่เป็นใสก็คือเป็นผนังกระจกเพื่อเชื่อมโยงประสบการณ์ระหว่างข้างในกับข้างนอกเข้าหากันครับ
ครับ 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 เมื่อกี้คุยกับพี่ก้อนะครับพี่ก้อพูดถึงเรื่องของ passive design
ครับ
มันมีส่วนมาใช้ในบ้านหลังนี้ยังไงบ้างครับพี่ก้อ
แน่นอนเลยครับ Passive Design เนี่ยมันเป็นแนวคิดการออกแบบที่ทำให้เอื้อให้ธรรมชาติเนี่ย
อืม
สร้างความสบายให้กับเราเนาะโดยเฉพาะที่ตั้งที่เราอยู่กันที่เขาใหญ่อย่างนี้เนี่ยเขาก็จะออกแบบให้ช่องเปิดต่างๆ
ครับ
มันสามารถเปิดทะลุแล้วก็นำแสงนำอากาศเนี่ยไหลเวียนผ่าน
ครับ
เมื่อเรามี courtyard ตรงกลางเนี่ยอากาศก็จะทะลุเข้ามา
อืม
แล้วก็ลอยออกสู่ courtyard ได้สร้างความสบาย
ครับผม
หรือว่านอกจากนั้นก็เราจะเห็นช่องแสงข้างบน หัวเราเนี่ยครับพี่โบ
ครับ
จะมีนำแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้บ้านเนี่ยสว่าง แล้วก็ลดการใช้พลังงานครับ
ทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าบ้านในแถบอาเซียนเนี่ยจริงๆเขามีวิธีการออกแบบที่คล้ายคลึงกันเนาะพอสภาพอากาศมันคล้ายกันเนาะพี่ก้อนเนาะ
คล้ายกันเลยครับ ครับ
ถ้าเมื่อกี้นั่งตรงนี้นั่งดูทีวีหรือว่าอยากจะมานั่งจิบชากาแฟ
อืม
ก็เปลี่ยนมุมมานั่งตรงนี้ก็ได้ นี่คือเป็น Master Bedroom โหห้องเขาหน้าแบบน่านอนมาก พอยิ่งเรามาวันฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ก้อพูดถึงงานดีไซน์ แล้วก็การออกแบบในห้องนี้หน่อยครับ
ครับตั้งแต่ภายนอกเลยนะครับผนังก็จะเป็นกระจกรอบด้านเลยนะครับนำแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างเต็มที่มีม่านช่วยนิดหน่อยนะครับพี่โบแล้วก็จากที่ได้เห็นเลยครับก็จะไม่มีเตียงเนาะแต่เป็นการยก
ครับ ครับ
step พื้นขึ้นมาเหมือนกับทำให้รู้สึกมันก็กว้างขวางอ่ะโปร่งโล่งนอนสบายแล้วก็ทั้งหมดวัสดุในนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้ใช้ไม้สักนะครับทำให้รู้สึกอบอุ่น
อืมครับ ครับ อืม ครับ
ก็เนี่ยเนียนไปกับตัววีเนียร์ไม้นะครับที่ตกแต่งที่หัวเตียงนะครับ
อืม ครับผม คือจริงๆตัวห้องอ่ะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าพอมันโปร่งขนาดนี้มีกระจกรอบด้านรวมถึงกระจกด้านบนด้วยเนาะ
ครับ อืม
มันยิ่งทำให้ห้องเนี่ยมันดูโปร่งโล่งมากๆ แล้ววิวดีมากมองไปเห็นธรรมชาติหมดเลยอ่ะ
ครับแล้วก็โดยเฉพาะตัวทีวีนะครับใช้เสาตั้งทีวีแทนนะครับไม่มีเหมือนกับเป็นเอ่อ
ชิล
cabinet หรือเฟอร์นิเจอร์ตั้งทีวีเพื่อทำให้ขับเน้นให้ห้องเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกโปร่งขึ้นไปอีกครับ
ครับ อืมผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับเสาที่ติดตั้งทีวีแบบเนี้ยมันทำให้เราสามารถเลือกมุมได้แล้วมันก็ทำให้มันดูโปร่งด้วย
อืม
ห้องนี้มันโปร่งโล่งมากๆจริงๆที่เก็บของมันน้อยเหมือนกันนะพี่ก้อนเนาะ
ครับที่จริงเขาซ่อนไว้อยู่ข้างล่างนี่ครับพี่โบก็คือเพื่อความเป็นระเบียบนะครับมีเก็บจอนซ่องใช
อ๋อเขามีช่องอยู่ตรงนี้นี่ค่รับ แล้วก็ยังเก็บของด้านในได้ แล้วก็ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยตรงนี้
ใช่ครับ เป็นระเบียบครับ
ส่วนด้านหลังของเราตรงนี้ นี่คือ ที่พักของน้องหมาเหรอพี่ก้อ
ใช่แล้ว
เหรอ
เนียนมาก
เอออ๋อนี่เขาเปิดได้แล้วก็อ๋อนี่ไงเปิดออกมาได้
อืม
โปร่งๆอ๋อแสดงว่าสัตว์เลี้ยงก็เหมือนลูกกันเนาะ
ครับ ครับ
นอนก็นอนด้วยกันแต่เขาก็จะมีที่ของเขาเอง
ใช่ครับ
เออเข้าใจทำอะนะครับ ทีนี้เราได้ดูห้องนอนไปแล้ว เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของ walk-in closet กันต่อ ไปครับพี่ก้อ
ได้เลยครับ
นี่เหมือนซ่อนไว้เลยนะครับ โหห้องนี้ก็ยังมีความโปร่งมากเหมือนกัน
ครับผม
กระจกเต็มๆด้านนี้แล้วก็มีขอบกระจกด้านบนด้วยนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับ
เป็นบ้านพักตากอากาศที่มี walk-in closet ใหญ่มาก
เป็นห้อง walk-in closet ที่ใหญ่เท่าห้องนอนเลยนะครับ ก็คือเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านนั่นแหละที่ต้องการจะมีที่เก็บของเยอะๆ
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ต้องเป็นสัดส่วนนะครับพี่โบก็เลยเนี่ยทำเป็นการ
อืมอืม
built in นะครับรอบๆเลย
ครับ
มันก็ทำให้แบบกลมกลืนเนียนไปกับห้องใช้ไม้ตกแต่งมันก็ทำให้บรรยากาศไปด้วยกันครับ
อืม ครับผมเรียบร้อยดีเพราะว่าบ้านพักตากอากาศปีปีหนึ่งแล้วก็เราไม่ได้มาตลอดเวลาเนาะเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยแบบนี้ก็สบายดี
อืม
แถมยังมีเก้าอี้ให้เราสามารถนั่งเออใส่กางเกงนู่นนี่นั่นมันก็สะดวกสบายดี
ครับ
นะครับอ่ะนี่คือในส่วนของ walk-in closet เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศริมระเบียงด้านนอกดีกว่านะพี่ก็
ได้เลยครับ
ไปกันครับ
จริงๆหลังคาใสเนี่ยก็คือวิวมันดีมากฮะก็คือ <laughs> เห็นตัวของภูเขาเห็นตัวของต้นไม้เนี่ยพอมาทำบ้านเนี่ยไม่อยากให้ตัวของชายคาหรือสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันมันมาบดบังวิวไอตัวหลังคาใสเนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องหนึ่งก็คือการใช้งานพื้นที่ของระเบียงเนี่ยฮะก็ต้องการแสงต้องการวิวไม่ต้องการฝนอะไรฮะใช่หลังคาใสตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ครับ
อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของระเบียงแล้วระเบียงนี่เขายาวทอดไปจนถึงสุดทางเลยนะพี่ก้อ
ใช่แล้วครับยาวแล้วก็รอบบ้านเลยครับ
ครับผมอย่างหนึ่งที่เราออกมาแล้วเราชอบมากนะครับก็คือตัวกันสาดเนี่ยมันกันฝนได้จริง
จริง
ก็คือตรงนี้ไม่เปียกเลย
ไม่เปียกเมื่อกี้ตกหนักมากเลยยังไม่เปียกเลย
เขาวางแบบระยะได้พอดีมากเลยพี่ก้อ
ครับระเบียงนะครับตรงเนี้ยก็จะเป็นโครงสร้างที่ยื่นต่อออกมาจากตัวบ้านหลักแล้วก็หลังคานะครับก็จะใช้เป็นอะคริลิกปนกันระหว่างแบบทึบกับแบบใสนะครับทีเนี้ยระยะของมันเนี่ยก็พอดีเพียงพอที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยไม่เปียก
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ลืมที่จะใช้พื้นเนี่ยเป็นไม้เทียมเพื่อให้มีความทนทานต่อแดดฝนหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆจริงๆเนี่ยครับพี่โบตรงราวกันตกเนี่ยเขาก็ได้ซ่อนตัวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้
นี่มันคือทำไมต้องมีแผงตรงนี้พี่ก้อ
เป็นแผงกันสุนัขครับ
อ๋อเพราะเขามีสุนัขเลี้ยงไว้
ใช่ครับ
โอเค
มันก็พอพร้อมๆกันเนี่ยเวลาเขานั่งเล่นเนาะตรงที่นั่งเนี่ยเขาก็เหมือนกับที่เป็นที่พักเท้าได้ด้วย
อืม
เป็นพร้อมๆกันเลยก็รอบบ้านเลยครับอย่างนี้
เรียกว่าได้ฟังก์ชันเพิ่มมาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ชอบแบบตรงนี้มันก็ได้แสงจากข้างบนลงมาแต่พอเป็นตรงนี้ไปปลายมันจะเป็นแบบใสละ
อืมมันก็เหมือนกับว่าทำให้เรายังมองเห็นท้องฟ้าอยู่ยังมองเห็น
ครับ
ทิวทัศน์ของภูเขาต้นไม้อยู่อย่างนี้ครับ
แล้ววิวดีมากค่ะคุณผู้ชมเนี่ยพอฝนตกนะตอนนี้พอฝนหยุดแล้วเราจะเห็นหมอกเนี่ยมันลงตรงเขาตรงนี้เลยสวยจริงและนี่ก็คือรางน้ำฝนที่เมื่อกี้เราเห็นครับก็จะเป็นแบบเหมือน rain shower เหมือนกัน
ใช่แล้วแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะอนุญาตเนี่ยให้น้ำเนี่ยมันผ่าน rain shower ตกลงไปที่พื้นได้เลยไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะต้องเปียกหรือว่าต้องป้องกันอะไรเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาใหญ่ครับก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
จริงๆโปรเจกต์เนี้ยเรา อยากนั่งแล้วมองออกไปข้างนอกมากกว่า นี่คือหัวใจหลักเลยผมรู้สึกว่า interior มันจะได้ให้คนหันออกไปข้างนอกบ้านซึ่งในกรุงเทพมันทำไม่ได้ซึ่งมัน invert กลับกันเลย มาที่เนี่ยเราต้องหันหลังให้กับบ้านแล้วมองไปข้างนอกบ้านหลังเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่อยากดีไซน์ด้วยความกลัวกลัวแดดกลัวน้ำอ่ะผมหลังๆผมพยายามจะแบบว่า เราต้องอยู่กับเขาให้ได้ฮะไอ้โลกใบนี้ไอ้ climate แบบอย่างเงี้ยน้ำเยอะแดดเยอะก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันมีฝนสาดอะแต่สาดแล้วยังไงอะคือบ้านยังก็ต้องเปียกคือบ้านเราอยู่เขาใหญ่อะเราไม่ได้อยู่แบบเมืองที่ไม่มีฝนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ต้องแลกกันระหว่างการมีวิวกับการเรื่องฝนสาดเฮ้ยเรามีวิวแต่เราต้องการฝนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ deck เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นทั้ง เป็นทางเดินรอบบ้านในการ service ในการถูบ้านอะไรเงี้ยสบายมากเลยการขนของแต่ละอย่าง แต่มันก็ต้องตามไปด้วยเรื่องเรื่องการดูแล มันไม่ดูแลไม่ได้ครับผมผมพูดจากจากใจก่อนนะ คุณต้องดูแล เพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านเยอะมากฮะ เพื่อนบ้านตั้งแต่แบบ on ground ยันบินได้อย่างเงี้ย <laughs> ตั้งแต่โอ้ยเยอะนะฮะสิงสาราสัตว์เราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้อะมาแมลงเขาเขาเป็นเจ้าที่อะไรเงี้ยผีเสื้อ มันเป็นบริบทที่ ที่คุณไม่ต้องซื้อแล้วก็หาไม่ได้ผมรู้สึกบ้านหลังเนี้ย มันสวยต้องมีคนมาอยู่ ในความเห็นผมนะ ถ้าทิ้งไว้มันไม่สวยเลยอะมันต้องมีคนมาอยู่อะเออกินกาแฟนั่งอ่านหนังสือรกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันชีวิตน่ะ
อย่างที่เราเห็นกันข้างบนนะครับเราอยู่ในบ้านเหล็กกันนะ
ครับ ครับ
แต่ที่จริงข้างล่างเนี่ยมันเป็นคอนกรีตครับพี่โบ
อืม
อ่าก็คือแนวคิดทางโครงสร้างของสถาปนิกเลยนะครับข้างบนต้องการให้โปร่งเบาเพราะฉะนั้นก็เลยใช้เหล็กที่จะลีนโครงสร้างให้เล็ก
ตรงนั้นเลย ครับ ครับ
แต่ว่ายังแข็งแรง แต่ว่าทั้งหมดก็วางอยู่บนโครงสร้างคอนกรีตที่เป็นฐานคล้ายๆกับเป็นฐานรากนะครับเพื่อรับกับเนินที่ไม่ถมดิน
ครับผม ครับ
แล้วก็ทำให้เกิด space แบบที่เราเห็นเลยครับ เป็นใต้ถุนที่กว้างๆ แล้วก็ใช้ activity ตอนเย็นตอนบ่ายครับ
จริงอเนกประสงค์มากๆ ก็คือถ้ามองจากด้านนี้เข้ามาจะเหมือนตัวบ้านลอยอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
คือมองจากหน้าบ้านเราจะรู้สึกว่านี่คือบ้านชั้นเดียว แต่ว่าพอลงมาข้างล่างเนี่ยมันมีอีกชั้นซ่อนอยู่ ซึ่ง ข้างล่างนี้เขาเป็นห้องอะไรยังไงอะครับ
เหมือนที่เราเห็นกันเลยครับพี่โบข้างบนเนี่ยก็เป็นชั้นเดียวจริงๆนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าเขาได้ซ่อนงานระบบทั้งหมดเนี่ยไว้ที่ชั้นล่างที่ได้ประโยชน์มาจากการไม่ถมดินนะครับทำให้เหลือพื้นที่กลายเป็นพื้นที่งานระบบ
อืม ครับ
พื้นที่พวกแท้งน้ำพวกติดการคอยร้อนแอร์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่ไปกวนพื้นที่ชั้นบน
อืม ครับ ครับ
ทำให้ชั้นบนเนี่ยมันโปร่งแล้วก็ใช้งานได้ทุกๆตารางเมตรอย่างคุ้มค่า
จริง
ต่อมาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ
ครับ
ก็จะได้พื้นที่พักผ่อนนี่แหละกว้างๆเป็นสิบเมตรเลยนะครับตรงนี้พื้นที่ใต้ชายคาที่ยื่นโปร่งลอยเบาจากการใช้เหล็กครับ
ครับ ด้านล่างก็เลยสามารถทำเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ปลูกต้นไม้สวยๆ แล้วก็เหมือนมีเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆก็คือให้เด็กๆมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าฝั่งนี้พี่ก็เป็นฝั่งที่วิวสวยจริงๆเนาะ อย่างที่พี่ก้อบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆทุกฝั่งคือหน้าบ้านหมดเลยอะนะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้มีความพิเศษยังไงอยากให้พี่ก้อสรุปให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะประทับใจกับบ้านหลังนี้นะครับที่เป็นบ้านตากอากาศที่ตั้งอยู่ในเขาใหญ่สำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับอยู่กันแค่สองคนกับสุนัขนะครับ
ครับ ครับ
บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเหมือนกับที่ทุกคนอาจจะเคยได้มาเขาใหญ่กันแล้ว
ครับผม
ก็ผมคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการออกแบบบ้านที่เปิดรับบริบทที่ตั้งโดยเฉพาะการยังรักษาสภาพดินของเดิมไว้ไม่ไปกระทบกับดินเดิมมากใช้ประโยชน์ของโครงสร้างเนี่ยครับเน้นประสบการณ์ของผู้อยู่อาศัยที่เปิดรับสภาพแวดล้อมแล้วก็สอดคล้องกับแดดลมฝนเหมาะกับสภาพอากาศแบบอาเซียนมากๆเลยครับ
ครับ เราจะได้เห็นนะครับทั้งความเหมือนและก็ความต่างนะครับของบ้านของแต่ละประเทศเนาะทั้งในมาเลอินโดแล้วก็ประเทศไทย มันจะมีบางอย่างที่มันลิงก์ถึงกันด้วยความที่เป็นประเทศร้อนชื้นเหมือนกันนะพี่ก้อนเนาะ
ครับ
และบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบ้านที่น่าอิจฉามากๆเขาอยู่ท่ามกลางบริบทของเขาใหญ่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีธรรมชาติโอบล้อมแบบนี้นะครับผมเราก็หวังว่าบ้านหลังนี้นะครับจะถูกใจคุณผู้ชม และนี่ก็คือบ้านทั้ง เก้า หลัง เก้า สไตล์จาก สาม ประเทศนะครับของซีรีส์ ASEAN Home Tour เราสองคนก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับไดกินนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในแคมเปญนี้ของเรา วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ พี่ก้อนะครับบรรณาธิการจาก Living ASEAN ขอบคุณพี่ก้อมากครับ
ขอบคุณครับ
เราสองคนก็หวังนะครับว่าบ้านทั้ง เก้า หลังที่เราพาคุณผู้ชมไปดูนะครับจะถูกใจคุณผู้ชม และคุณผู้ชมนะครับจะสามารถนำไอเดียต่างๆ ไปปรับใช้ที่บ้านของคุณผู้ชมเองได้ด้วยนะครับผม